วัยรุ่นสมัยนี้มันยากค่ะ สารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องเรียน ทุกอย่างแบบตีกันหมดภายในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นกำลังตัดสินใจว่าจะลาออกจากม.ปลายดีหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่เรียนม.ปลายมันไม่มีความสุข เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยอะไรเงี้ย
มีปัญหาหลายอย่างทั้งที่ทำงานทางด้านปัญหาครอบครัว ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะลองไปปฏิบัติที่หมู่บ้านพลัมดูจริงๆอะค่ะ ไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปหาเพื่อนเราที่นั่น
อย่างที่เนี่ยเขาสอนให้ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยล้างจานเพื่อที่จะล้างจาน ความหมายของมันก็คือว่าเราอยู่กับ กับจานที่อยู่ในมือเรา แล้วเราก็ ก็ล้างมันเพื่อที่จะล้างมันจริงๆอ่ะณวินาทีนี้เราก็จะคิดถึงแต่เรื่องจานเห็นจานสัมผัสจานความคิดไม่ได้ทำงาน ความทุกข์มันก็ไม่เกิดนะ
ความสุขมันเป็นเรื่องที่ ง่ายๆ คือก่อนหน้านี้เราต้องทำนี้สำเร็จก่อนแล้วเราจะมีความสุข เราต้องอ่านหนังสือเข้ามหาลัยได้แล้วจะมีความสุข แต่พอถึงจุดนั้นจริงๆ เราก็ไม่มีความสุข จริงๆ แล้วความสุขมันอยู่ที่ตัวเราเอง ตื่นขึ้นมา เรารู้ตัวว่าเรามีลมหายใจ ตื่นขึ้นรอยยิ้มผลิบาน เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งวันใหม่ให้ใช้ มันก็คือความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอะอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงกลางและอันเนี้ยเป็นขั้วแม่เหล็กขั้วลบ อันเนี้ยเป็นขั้วแม่เหล็กขั้วบวก อันนี้เป็นอนาคตนี่เป็นอดีต มันก็ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปดึงกันมาอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยู่ตรงตรงกลางสักทีอะ การจะอยู่ตรงนี้ได้จริงๆอะ ง่ายมาก ง่ายตรงที่ว่าทำเล่นๆเหมือนเด็กๆ ไม่ต้องจริงจัง ถ้าจริงจังเมื่อไหร่ยากเมื่อนั้นเลยอืม
กลุ่ม Wake Up เป็นเหมือนครอบครัวทางธรรมที่เข้มแข็งมากก็อบอุ่นมากอะค่ะ บางทีเวลาเรามี เรื่องภายในที่อยากจะแชร์ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่รับฟังแล้วก็ support ได้ดีที่สุด เพราะว่าเขารู้จักการฟังอย่างลึกซึ้งแล้วพลังในการฟังของเขาอะก็จะทำให้เราได้กลับมาดูตัวเองมากขึ้นแล้วในขณะเดียวกันเวลาคนอื่นเขาแชร์มาว่าเขามีความทุกข์อะไร เราก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีคอยสนับสนุนเขาให้กำลังใจเขา
เปลี่ยนเยอะมาก แต่ก่อนนะก็คือเห็นความทุกข์ปุ๊บก็แบบ ไปจมอยู่กับความทุกข์ พอมีความสุขเข้ามาปฏิเสธมันอีก เอ้ยนี่เราเศร้าอยู่สุขไม่ได้ สุขไม่ได้ เศร้าเศร้ามากเลยเนี่ย แต่เหมือนอันเนี้ยมันพอมีอะไรเกิดขึ้นในใจของเรา เราก็เป็นไปตามนั้นอะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาปั่นดูแลพนักงานของป่าน ไม่ว่าเขาจะ ทำผิด ปั่นฟังเขามากขึ้นว่า ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ สิ่งที่เรามองว่ามันผิด จริง ๆ มันอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ มันอาจจะเริ่มต้นจากความตั้งใจที่ถูก แต่ด้วย accidentally something มันอาจจะแบบทำให้ สิ่งเหล่านั้นมันผิดในสายตาเรา
อย่างแรกที่เห็นชัดคือการตอบโต้ออกไปอ่ะ บางทีเราเป็นคนไวพูดปุ๊บออกปากแต่ก่อนแบบเพื่อนด่านี่แบบอื้อหือ ไปแล้วสารพัดยกสวนสัตว์ไปเลย แต่ตอนนี้เริ่มแบบทำไมเขาถึงมาว่าเรา เกิดอะไรขึ้นเพราะอะไร
พอเรามองย้อนไปในสิ่งที่เราทำแต่ก่อนนะคะ มันเป็นแบบมันเหมือนเราไม่รักตัวเองเลยอย่างเงี้ย คือมันไม่มีใครที่สามารถรักและอยู่กับเราได้เท่าตัวของเราเองอะค่ะ เนี่ยเรามีชีวิตประจำวันเนี่ยเราลืมไปเลยนะว่าเราหายใจอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันเหมือนหายใจเป็นธรรมชาติไปแล้ว แต่พอเรา กลับมาหายใจเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่า เอ้ย เรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้ค่ะ